เด็กหญิงแค่จะออกไปเก็บไก่ โดยไม่คาดคิดเธอวิ่งออกไปบนถนน ในตอนนั้นเองหลังจากที่ชายคนนั้นรู้สึกตัว ก็หักพวงมาลัยรถอย่างรวดเร็ว จนรถไปชนเข้ากับก้อนหินข้างทางทำให้ชายคนนั้นหมดสติไป เมื่อเห็นดังนั้นเด็กหญิงจึงเข้าไปช่วยเหลือด้วยความหวังดี เมื่อชายคนนั้นฟื้นขึ้นมา เขาตกใจที่พบว่าบนหน้าอกของเด็กหญิง มีปานรูปดอกบ๊วย ชายคนนั้นตื่นเต้นมาก จึงผลักเด็กหญิงลงบนเตียง และเสนอเงิน5 ล้านให้กับเด็กหญิง เพื่อให้เธอช่วยเขาครั้งหนึ่ง ที่แท้ชายคนนั้นป่วยเป็นโรคพิษเลือด ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่3 เดือน หากต้องการมีชีวิตรอดเขาต้องตามหา ผู้หญิงที่มีปานรูปผีเสื้อบนหน้าอก และมีเพศสัมพันธ์กับเธอ ถึงจะมีโอกาสรอดชีวิต แต่ชายคนนั้นใช้เงินไปจนหมดตัว แต่ก็ยังหาไม่พบเด็กหญิงที่นักพรตพูดถึง โดยไม่คาดคิดตอนนี้กลับพบเธอโดยบังเอิญ แต่เด็กหญิงไม่เต็มใจ ขายตัวเองเพื่อเรื่องนี้ จึงไล่ชายคนนั้นออกไปทันที ชายคนที่ถูกไล่ออกมาจึงต้องให้ผู้ช่วยรีบไปสืบหาข้อมูลทั้งหมดของเด็กหญิง ในเวลานี้เด็กหญิงก็เศร้าโศกอย่างมาก เพราะแม่ของเธอต้องการผ่าตัดอย่างเร่งด่วน เพื่อรักษาขาของเธอไว้ แต่เด็กหญิงไม่มีเงินค่ารักษา ดังนั้นแม่ของเธอไม่อยากเป็นภาระให้กับลูกสาวมากเกินไป จึงตัดสินใจออกจากโรงพยาบาลและกลับบ้านไปพักฟื้น ในตอนนั้นเองก็มีคนมาที่บ้าน หลังจากที่เด็กหญิงเปิดประตูเธอก็ได้รู้ว่า คือคุณลู่เศรษฐี ได้หาทีมแพทย์มาให้พวกเขา เพื่อรักษาแม่ของเธอ เมื่อได้ยินดังนั้นเด็กหญิงก็ดีใจมาก เพราะพวกเขายังไม่รู้ คุณลู่คือชายคนนั้นเมื่อวาน พวกเขาทั้งสองยังคงต้องการตามหาคุณลู่และขอบคุณเขาด้วยตัวเอง แต่ไม่คาดคิดว่าในตอนนั้นเองชายคนนั้นก็รีบมา ใช่ฉันเอง ทำไมคุณฉินน่าจะรู้เหตุผลดีใช่ไหม ฉันรู้สึกขอบคุณมากที่คุณช่วยแม่ของฉัน แต่ฉันไม่ใช่ผู้หญิงแบบที่คุณคิด ถ้าอย่างนั้นชีวิตของแม่คุณสำหรับคุณ ไม่สำคัญ งั้นการผ่าตัดของแม่คุณก็ไม่ต้องรีบแล้ว อย่าเพื่อช่วยแม่ของเธอ เด็กหญิงจึงถามเขาว่าต้องการเงื่อนไขอะไร ดังนั้นชายคนนั้นจึงพูดตรงๆว่าต้องการให้เด็กหญิงนอนกับเขาหนึ่งครั้ง แต่เด็กหญิงเป็นคนที่ยึดถือประเพณีมาก ผู้หญิงถ้าอยากมีความสัมพันธ์กันก็ต้องแต่งงาน หลังจากได้ยินชายคนนั้นก็ตกลงทันทีโดยไม่ลังเล ฉันแต่งงานกับผู้ชายคนนี้จริงๆยินดีต้อนรับกลับบ้านคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง คุณฉินเชิญทางนี้ ยินดีด้วยท่านประธานลู่ ตอนนี้แค่มีเพศสัมพันธ์ คุณก็จะมีอายุยืนยาว แค่บอกว่าหลังจากมีเพศสัมพันธ์คุณฉินจะตาย งั้นก็เตรียมงานศพให้เธอเลย คุณลู่ คุณช่วยให้ฉันมีเวลามากกว่านี้อีกหน่อยได้ไหม ฉันอยากจะกลับใจ ดูให้ชัดตอนนี้ฉันคือสามีของคุณ ยังมีปัญหาอะไรอีกไหม คืนนี้ต้องให้ฉัน ถอด ฮัลโหลอีก3 นาที หยุดจ่ายค่ารักษาพยาบาลของแม่ฉินเย่ อย่าเลย อย่าให้ฉันพูดเป็นครั้งที่สองว่าถอด ช่างเถอะ น่าเบื่อ ฉันจะนอนที่ห้องทำงาน คุณผู้หญิงนี่คืออาหารมื้อเย็นของคุณ ทำไมคืนแต่งงานถึงแยกห้องนอนกันล่ะ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างเย็น ไม่รู้ว่าคุณผู้ชายจะทนได้ไหม ห้องทำงานคงจะหนาวมาก ฉันควรจะเอาผ้าห่มไปให้เขาไหมนะ การตายของคุณช่างน่าสงสาร รีบไล่พวกเขาออกไป คุณผู้หญิง ทำให้คุณตกใจหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดถูกส่งมาโดยน้องชายของท่านประธานลู่ ส่งคนมาให้ เขาหวังว่าท่านประธานลู่จะตายเร็วๆทุกวัน เพื่อที่จะได้สืบทอดมรดกของตระกูลลู่ น้องชายแท้ๆก็เป็นแบบนี้เหรอ ท่านประธานลู่เกิดมามีพิษในเลือด อาจจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน แต่โชคดีที่เขาพบคุณ ฉันได้ยินมาว่ามีเพียงผู้หญิงที่มีปานรูปผีเสื้อเท่านั้นที่สามารถช่วยท่านประธานได้ คุณคือยาแก้พิษของท่านประธาน ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง เขาแต่งงานกับฉัน เพียงเพราะฉันเป็นยาแก้พิษใช่ไหม คุณผู้หญิง ทั้งหมดนี้คือสินสอดทองมั่นที่ท่านประธานลู่มอบให้คุณ 10 อสังหาริมทรัพย์ระดับไฮเอ็นในเมืองฉงชิ่ง เกาะรีสอร์ทในทะเลอีเจียน1เกาะ รถสปอร์ตสุดหรู10 คัน เงินสินสอด 6.6 พันล้าน ทั้งหมดนี้ให้ฉันเหรอ ฉันรับไม่ได้ คุณรับไปเถอะนี่คือสิ่งที่ท่านประธานสั่งให้ฉันเตรียมตั้งแต่เช้าตรู่ บอกว่าไม่จัดงานแต่งงาน จึงไม่อยากให้คุณรู้สึกน้อยใจเกินไป เขารักษาแม่ของฉัน เขาให้ของขวัญราคาแพงขนาดนี้กับฉัน ฉันควรจะช่วยเขาไหม สภาพร่างกายของคุณแย่ลงเรื่อยๆ ต้องรีบมีเพศสัมพันธ์ถึงจะได้ ท่านประธานลู่เธอรับสินสอดแล้วหรือยัง ป้าเฉินบอกว่าเธอนำไปแล้ว แต่ท่านประธานลู่ให้เงินมากมายกับคนใกล้ตายแบบนี้มันเหมาะสมหรือ แค่เงินซื้อชีวิตเท่านั้น เตรียมโลงศพให้คุณผู้หญิงเถอะ ใช่ท่านอาจารย์หวูซินหรือเปล่า เธอเป็นอะไรไป ของขวัญเหล่านี้มีมูลค่าหลายร้อยล้าน ได้ยินมาว่าท่านอาจารย์หวูซินเป็นผู้เชี่ยวชาญจากโลกอื่น มีวิธีไหนบ้างไหม เพื่อช่วยสามีของฉัน ทำไมคุณฉินถึงอยากช่วยเขา เขาเป็นคนที่รวยที่สุดในฉงชิ่งนะ มีทรัพย์สินมูลค่าหลายพันล้าน ถ้าเขาตายทรัพย์สมบัติเหล่านี้เป็นของคุณทั้งหมดไม่ใช่เหรอ ฉันไม่ต้องการให้เขาตาย เพื่อทรัพย์สมบัติเหล่านี้ แม้แต่น้องชายแท้ๆของเขาก็ยังสามารถเป็นศัตรูกับเขาได้ ฉันไม่เชื่อว่าคุณฉินจะไม่หวั่นไหว เขาเป็นสามีของฉัน ฉันต้องช่วยเขา ผู้หญิงคนนี้นี่มันโง่จริงๆ เนื่องจากความจริงใจของคุณ ฉันจะบอกวิธีหนึ่งให้คุณ การนอนกับเขาสามารถช่วยเขาได้ ขอบคุณท่านอาจารย์ ในโลกนี้ยังมีคนที่ไม่ต้องการให้ฉันตาย ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง งานเลี้ยงฉลองจบการศึกษาคืนนี้เวลา 20 นาฬิกาตรง นักเรียนทุกคนหาคู่เต้นรำด้วยตัวเอง ปกติฉันนอกจากเรียนก็ส่งอาหาร จะไปหาคู่เต้นรำที่ไหน คุณลูก คุณว่างบ่ายนี้ไหม ท่านประธานลู่วันนี้ยังมีการประชุมสำคัญเร่งด่วนอีก แล้วพรุ่งนี้เช้าต้องไปต้อนรับลูกค้าที่มาจากยุโรปเหนือ มีอะไรหรือเปล่า ช่างเถอะ เขายุ่งมาก จะไปกับฉันได้อย่างไร ไม่เป็นไรขอบคุณคุณลูก คุณลูก พิษในเลือดได้บุกรุกเข้าสู่หัวใจแล้ว ต้องรีบมีเพศสัมพันธ์กับคุณฉิน ถึงจะได้ ฉันจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานแค่ไหน อย่างมากที่สุด 3 วัน คุณลูก คุณกับฉินหมิงเย่ถูกกำหนดให้มีชีวิตรอดเพียงคนเดียว ในตอนนี้ อย่าใจอ่อนอีกต่อไป ชีวิตของคุณมีมูลค่าหลายร้อยล้าน เธอฉินหมิงเย่เป็นแค่นักเรียนยากจน อะไรสำคัญกว่ากัน คุณต้องคิดให้ดี ป้าเฉิน ท่านอาจารย์หวูซินว่าอย่างไร คุณลู่มีเวลาเหลือแค่3 วัน เท่านั้นที่จะมีชีวิตอยู่ คุณสองคนเป็นสามีภรรยากัน คุณต้องช่วยเขา อะไรนะ คุณลู่ คุณไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่ตายหรอก แต่ฉันได้ยินมาว่า เริ่มสนใจฉันแล้ว เป็นเพราะฉันให้เงินมากพอหรือ คุณสำนึกผิดแล้วเหรอ ตอนนี้นอนบนเตียง นอนเป็นเพื่อนฉันหนึ่งคืน คุณคือผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตฉัน ฉันก็ยินดี เต็มใจ แต่ตอนนี้ฉันไม่ต้องการแล้ว ออกไป แบบนี้เธอก็จะไม่เข้าใกล้ฉันอีกแล้วใช่ไหม คุณผู้หญิง เหลือเวลาอีกแค่2 วัน ป้าเฉิน เขาไม่ได้อยากจะแตะต้องฉันเลย ท่านประธานชอบทำเป็นเข้มแข็งแบบนี้เสมอ แต่ฉันมีวิธีอะไร ทุกครั้งที่ท่านประธาน พิษในเลือดกำเริบจะปวดไปทั่วทั้งร่างกาย อ่อนแรงไร้เรี่ยวแรง รอจนกว่าครั้งต่อไป เมื่อพิษในเลือดกำเริบอีกครั้ง คุณก็ทำตัวรุกเข้าไว้ คุณลูก ถ้ายังไม่มีเพศสัมพันธ์ คุณจะตาย ใช้ชีวิตของคุณผู้หญิงแลกกับชีวิตของคุณ มีแต่วิธีนี้เท่านั้นที่คุณจะอยู่รอด ไม่เป็นไรใช่ไหม ออกไป พูดอีก ฉันจะตัดลิ้นคุณ ฉันบอกแล้ว ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ ยังทัน คุณลูก ให้ฉันเป็นยาแก้พิษของคุณเถอะ